รองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามทุกๆวันจันทร์ในรายการของเราในช่วงสุดท้ายช่วง Econ Plus ความจริงโอ้โหคันปากตั้งแต่เช้าวันเสาร์แล้วนะครับ <laughs> รอขยี้กับอาจารย์อีกรอบหนึ่งสำหรับการแถลงข่าวที่ลุกเป็นไฟ ซึ่งอาจารย์ก็ได้แชร์บทความแล้วคนก็แชร์ต่อกันเยอะแล้วนะครับ แต่นั้นก็เป็นตัวอักษรนะครับมาฟังกันสดๆจากตัวเป็นๆของอาจารย์ปิติเลยดีกว่านะครับเพราะจะได้โต้ตอบกันด้วยเพราะว่าก็ตั้งข้อสังเกตไว้หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ อาจารย์ครับ ผมเชื่อว่าอาจารย์เองก็คงได้ดูคลิปที่เป็นความยาวเต็ม
ยินดีครับ
สี่สิบเก้า เกือบ ห้าสิบ นาทีด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าดูคลิปนั้นแล้วก็เทียบกับการได้เพียงแต่ดูแค่คลิปที่ตัดต่อมาเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับอาจารย์
ถูกใช่ครับผมคิดว่าจริงๆแล้วคลิปนี้ถ้าเป็นไปได้ควรจะต้องดู ดูให้จบแล้วก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับเพราะว่า สิ่งที่มันสำคัญก็คือการแสดงออกทางภาษากาย body language เนี่ยมันสำคัญมากนะครับแล้วก็แน่นอนพอเราเห็นแบบนี้เนี่ยเราก็รู้ว่านี่มัน ด้านด้านหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการคล้ายๆการเซตกับดัก ใช่ไหมครับเพื่อที่จะบรรลุสู่จุดที่แน่นอนที่สุด การตัดยูเครนออกจากสมการเพื่อทำให้สหรัฐอเมริกาสามารถที่จะเจรจากับกับ รัสเซียได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ยูเครนเองก็แสดงให้เห็นนะว่าการเดินทางมาเยือนทำเนียบขาวเที่ยวนี้เนี่ยเซเลนสกี้ไม่ได้ทำการบ้านมาอย่างดี นะครับเพราะว่า ปกติแล้วเวลาเราพูดถึงเรื่องของการพบกันแบบนี้เนี่ยแน่นอนนอกจาก agenda ล่วงหน้านอกจากการหาข้อมูลนะครับนอกจากโปรโตคอลแล้วเนี่ย สิ่งที่มันคงจะต้องทำการบ้านไปด้วยก็คือเรื่องของนิสัยใจคอของผู้นำนะครับรวมถึง ปมประเด็นที่มันเป็นความขัดแย้งที่ต่อเนื่องมาจากอดีตนะครับแล้วมันก็ทำให้เห็นนะว่าในที่สุดแล้ว การแสดงออกของวันนั้นก็คือ ในสายตาของสหรัฐที่เป็นผู้นำสองท่านก็คือทรัมป์กับเจดีแวนส์เนี่ยเขาไม่ได้เห็นเซเลนสกี้อยู่ในสายตานะครับก็เป็นแค่ ความอัปยศอดสู้หนึ่งนะครับของของผู้นำยูเครนที่ ที่เดินทางมาแล้วก็ สิ่งที่เคยพูดไว้ในอดีตเองก็ไม่ได้ไม่ได้ทำได้อย่างที่เคยพูดใช่ไหมครับจำได้ไหมว่าก่อนที่จะเดินทางมาสหรัฐอเมริกาเนี่ยเซเลนสกี้เคยพูดออกมาว่าผมไม่มีวันยอมขายชาติ ผ่านการการลงนามในเรื่องของสินแร่ใช่ไหมครับ แล้วในที่สุดณวันนี้เองก็หลังจากที่ออกจากทำเนียบขาวไปก็ ไปประกาศต่ออีกใช่ไหมครับว่า ผมพร้อมที่จะเจรจาเรื่องสินแร่
คือพอจบจากแถลงข่าวนั้นเนี่ยแล้วไปเที่ยวให้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆเนี่ยเซเลนสกี้ดูเหมือนเป็นผู้แพ้หนักขึ้นไปอีกเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนไปอ้อนทรัมป์ผ่านสื่อ แล้วก็ยังให้ความหวังว่าพูดแบบพูดแบบให้ความหวังกับสื่อว่าตนเองอยากที่จะ salvage อยากที่จะกู้ความสัมพันธ์นี้กับกับทรัมป์กลับคืนมา เพราะว่าสหรัฐก็ยังคงมีบทบาทสำคัญใน การช่วยเหลือยูเครนหรือว่าในการเจรจาในครั้งนี้กับรัสเซียนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยพอตัดถัดมาอีกวันหนึ่งไปที่ลอนดอนกับเคียร์สตาร์เมอร์เนี่ย ก็ไม่ได้เป็นการให้เปล่านะครับก็เอาทรัพย์สินของรัสเซียที่อังกฤษยึดได้เนี่ยมาช่วยยูเครนไม่ได้เป็นการให้เปล่าด้วยเป็น loan ด้วยซ้ำนะครับคือตอนนี้เซเลนสกี้หรือผู้นำยูเครนเนี่ย เหมือนกลายเป็นถูกจูงจมูกโดยชาติมหาอำนาจนะฮะโดนหลอกไปเรื่อยๆโดนหลอกไปทั่วเลยนะครับมัน ยังไงฮะละครที่กำลังเล่นกันอยู่ตอนนี้ผมมองผมมองเป็นเป็นการละครมากๆเลยนะครับคือ ตกลงตอนนี้ใครใครถือไพ่เหนือกว่าครับระหว่างสหรัฐกับยุโรปที่จะผนึกกำลังกันเราจะไม่ทิ้งยูเครนใครเหนือกว่าใครครับตอนนี้
ผมว่าจริงๆแล้วคนที่ไม่มีไพ่ในมือเลยก็คือเซเลนสกี้คนเดียวนะครับในขณะที่ทั้งฝ่ายยุโรปทั้งฝ่ายสหรัฐเนี่ยก็ยังคงมองถึงผลประโยชน์ที่จะสามารถ salvage ได้จากจากจากยูเครนนะครับแล้วมันก็ยิ่งทำให้เรา confirm นะครับว่าเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้นำของประเทศไม่ได้รักษาผลประโยชน์ของประเทศเนี่ย มันก็เป็นเส้นทางสู่การเดินสู่ความอัปยศอดสูเช่นนี้นะครับ เวลาเวลาผมผมพูดถึงการไม่รักษาผลประโยชน์ของประเทศเนี่ยผม ไม่ได้พูดนะครับว่าการไม่รักษาชายแดนการไม่ต่อต้านการรุกรานนี่คือการไม่รักษาผลประโยชน์ของประเทศ เพราะหลายๆคนก็จะไปพูดแบบนั้นใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ไปว่ายูเครนเขาได้ยังไงเขาเป็นคนถูกรุกราน
อืม
การที่เขาไม่รักษาแนวชายแดนของเขาการที่เขาไม่ต่อสู้กับรัสเซียนี่ถือเป็นการไม่รักษาผลประโยชน์ของประเทศเหรอนะครับคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับผมกำลังจะบอกว่าไอ้การที่ถูกรัสเซียรุกรานเข้ามาการที่คุณแพ้อย่างยับเยินแล้วคุณก็ต้องเดินสายทำตัวแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นสาเหตุแต่มันเป็นผล มันจะเป็นผลของการที่ตลอดช่วงเวลา ประวัติศาสตร์ของการเกิดขึ้นของยูเครนหลังสงครามเย็นเนี่ย คือต้องเข้าใจนะครับว่ารัฐชาติที่เกิดขึ้นใหม่หลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือยูเครนนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูผู้นำของยูเครนน่ะ ผู้นำของยูเครนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองผู้นำของ ยูเครนแล้วก็ประเทศยูเครนเองเนี่ย ถูกแทรกแซงผ่านสิ่งที่เราเรียกว่า Hybrid Warfare หรือว่าการสงครามผสมผสานต่อเนื่องกันนะครับตั้งแต่ผู้นำคนแรกๆเลยนะครับก็คือประธานาธิบดีคนที่สองเลโอนิด คุชมานะครับอยู่ในตำแหน่งปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง สองพันห้า ก็เป็นสิบปีซึ่งแน่นอน ยูเครนก็ pro รัสเซียสุดฤทธิ์ เพราะฉะนั้นผู้นำก็คล้ายๆกับเหมือนกับจะเป็นโนมินีของรัสเซียนะครับ แล้วก็แน่นอนนำไปสู่การ ลุกฮือขึ้นมาของประชาชนครั้งแรกที่เรียกว่า Orange Revolutions ซึ่งการลุกฮือขึ้นมาครั้งแรกของ Orange Revolutions เนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งณปัจจุบันเราก็เห็นตัวเลขแล้วก็เห็นกระบวนการวิธีการก็คือมันก็มีความแทรกแซง กิจการภายในของยูเครนจากองค์การระหว่างประเทศที่เป็นองค์การที่สนับสนุนโดยโลกตะวันตกอ่ะ ซึ่งตอนนี้คนที่พิสูจน์เรื่องตัวเลขตัวนี้ค่อนข้างชัดก็คือ อีลอน มัสก์
อืม
ที่เข้าไปรื้อบัญชีของ ยู เอส เอ ไอ ดี ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไอตัวของ Orange Revolution มันก็เกิดขึ้นแล้วก็ ยูเครนก็ได้ผู้นำอย่างเช่นวิกเตอร์ยูเชนโกขึ้นมา วิกเตอร์ยูเชนโกก็แน่นอนดูแลยูเครนในช่วง สองพันห้า ถึง สองพันสิบ แล้ววิกเตอร์ยูเชนโกก็ pro ฝั่งนาโต้
อืม
pro ฝั่งสหรัฐ pro ฝั่งสหภาพยุโรปนะครับ ตามมาด้วยแน่นอนพอยูเชนโกหมดวาระไป คนที่เขาทำการบ้านหนักขึ้นก็คือฝ่ายรัสเซีย
อืม
เขาก็ไปสนับสนุนผู้นำอย่างเช่นวิกเตอร์ยานูโควิชขึ้นมา วิกเตอร์ยานูโควิชก็ดูแลประเทศช่วงปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบสี่ ซึ่งก็แน่นอนลากยูเครนไป pro รัสเซียอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตามมาด้วย สองพันสิบสี่ ก็คือเหตุการณ์ยูโรไมดันใช่ไหมครับ ซึ่งยูโรไมดันเนี่ยเที่ยวนี้มีผู้เสียชีวิตด้วย แล้วก็ยิ่งชัดเจนเลยว่ากระบวนการสนับสนุน ที่ให้มีการแทรกแซงกิจการภายในของยูเครนจากฝั่งตะวันตกเนี่ยมันชัดมากใช่ไหมครับ แล้วยูเครนก็ได้เปโตรโปโรเชนโกขึ้นมา เปโตรโปโรเชนโกก็แน่นอนลากยูเครนกลับไป pro ยุโรป pro สหรัฐอเมริกาแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเช่นเดียวกัน จนบทวาระของโปโรเชนโกก็มาเป็นยุคของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นี่แหละตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือผู้นำของยูเครนเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ผู้นำของยูเครนเป็นเพียงแค่คล้ายๆกับเป็นนายหน้าที่เข้ามารักษาผลประโยชน์ให้กับ สองฝั่งอ่ะฝั่งหนึ่งก็รัสเซียก็ผู้นำของเขามาอยู่ในยูเครน ฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งยุโรปฝั่งนาโต้ฝั่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็มีผู้นำของเขามาอยู่ในยูเครน เพราะฉะนั้นแทนที่ยูเครนจะรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง กลับไม่ และแน่นอนการที่อยู่ดีก็ผลักไปอยู่ข้างโน้นผลักไปอยู่ข้างนี้ ในที่สุดมันก็ถูกรุกรานแบบอย่างที่เราเห็นนี่แหละเพราะฉะนั้นถึงตอนนี้จะออกมา
อืม
defense ชายแดนของตัวเอง แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาแทนที่คุณจะไปพึ่งพากฎกติกาของนานาชาติใช่ไหมครับ โดยมีความเป็นตัวของตัวเอง และใช้กลไกของสหประชาชาติ ซึ่งแน่นอนเราก็รู้แล้วว่ากลไกของสหประชาชาติเอง อย่างเช่นคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ย มันก็มีความล้มเหลวในตัวของมัน แต่ถ้าเกิดผู้นำเป็นผู้นำซึ่งรักษาผลประโยชน์ของประเทศมาโดยตลอด กลไกที่มันต้องช่วยควบคู่ไปด้วยกับการที่จะไปเล่นในเวทีสถาบันระหว่างประเทศแบบนั้นก็คือการสร้างอำนาจต่อรองของประเทศของตัวเอง ให้มีอำนาจต่อรอง ให้รักษาผลประโยชน์ของประเทศและในที่สุดมีจุดยืนมีหลักการสนับสนุนของสหประชาชาติ มีอำนาจต่อรองของตัวเอง มันถึงจะสามารถอยู่ได้
อืม
แต่ในกรณีของของยูเครนเนี่ยเรื่องเหล่านี้ก็น่าเสียดายไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น
คือ คือถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์อยาก
สิ่งที่ เป็นแค่
ครับ
ปฏิกิริยาของกระบวนการที่มันยาวนานต่อเนื่องมาตลอด ยี่สิบ ปีครับ
คือถ้าเซเลนสกี้มีความเป็นตัวของตัวเอง หรือว่ารักษาผลประโยชน์ของชาติเนี่ยเขาควรจะต้องทำไงครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้เพราะตอนนี้ตอนนี้มันมันชัดเจนแล้วว่าคือเขา เล่นตามเกมของตะวันตก แล้วพอสหรัฐพอสหรัฐเปลี่ยนขั้วปุ๊บนี่เขาไปต่อไม่ถูกเลย
คือต้องเข้าใจ อันนี้อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับคุณวีถามแล้วก็ผมคิดว่าหลายๆคนก็ถามแล้วอ่ะแล้วอาจารย์จะให้ยูเครนทำยังไง จริงๆสิ่งที่ยูเครนควรจะทำแล้วก็เป็นสิ่งซึ่งประเทศที่มีขนาดเล็กประเทศจริงๆยูเครนก็ไม่ได้เล็กนะครับยูเครนก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีขนาดกลางๆนะครับมีขนาดพื้นที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองในยุโรปใช่ไหมครับพื้นที่รวมไม่ใหญ่กว่าประเทศไทยด้วยซ้ำอำนาจต่อรองก็มีจากทำเลที่ตั้งที่อยู่ในทำเลที่ตั้งยุทธศาสตร์ที่ดีมากๆเพราะเขาเป็นรอยต่อระหว่างทะเลอาซอฟทะเลดำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งแน่นอนไอ้ทำเลยุทธศาสตร์แบบนี้แล้วดันไปอยู่ใกล้กับประเทศมหาอำนาจขนาดใหญ่ก็คือรัสเซียขนาดนั้นเนี่ย โอกาสที่จะถูกแทรกแซงโอกาสที่จะถูกอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้ว ดังนั้นประเทศที่มีขนาดกลางประเทศที่อยู่ในทำเลยุทธศาสตร์แบบนี้เนี่ยสิ่งที่เขาต้องยึดเป็นที่พึ่งให้มากๆเลยก็คือกลไกระหว่างประเทศ หลักการระหว่างประเทศที่มันถูกวางเอาไว้มันเป็นสถาปัตยกรรมทางด้านความมั่นคงซึ่งถูกใช้มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั่นก็คือหลักการของสหประชาชาติถูกต้องไหมครับ หลักการของสหประชาชาติแน่นอนมันไม่ได้มีแต่เฉพาะเรื่องของเอ่อตัวของ คณะมนตรีความมั่นคงอย่างเดียว หลักการที่เขายอมรับกันในเวทีนานาชาติก็อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นอย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสี่ เนี่ยมันมีข้อตกลงระหว่างจีนกับอินเดียที่เรียกว่า Sino-Indian Agreement
อือฮึ
นำโดยนำอย่างยาวาฮาราเนรูกับโจเอ็นไลเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของ peacefully coexistence five principles of peacefully coexistence แล้วเรื่องนี้ก็ถูกนำมาต่อในการประชุม Asian Africa Conference ที่บันดุงในปี หนึ่งเก้าห้าห้า หลักการที่มันพูดถึงอะไร มันพูดถึงหนึ่งคือ mutual respect นะครับ mutual respect เคารพซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะเคารพในเรื่องของอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน หลักการข้อที่หนึ่ง หลักการข้อที่สอง mutual non-aggressions การไม่ใช้ความรุนแรง หลักการข้อที่สาม mutual non-interference in each other international affairs ก็คือการไม่เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของคนอื่น และหลักการข้อที่สี่คืออะไรครับ หลักการข้อที่สี่ก็คือความเท่าเทียมกัน ความเท่าเทียมกันเพื่อที่จะสร้างความร่วมมือที่นำไปสู่การมีผลประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งอันนี้คือสิ่งซึ่งยูเครนเสียไปตลอด ยี่สิบ ปีถูกต้องไหมครับ แทนที่จะ treat ตัวเองให้เท่ากันเป็น equal partners สร้างความปรองดอง สร้างความร่วมมือเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีอำนาจในการต่อรอง เพื่อที่จะดึงผลประโยชน์กลับมาใช้ได้ แต่ผู้นำยูเครนกลับเลือกที่จะเอาตัวเองเข้าไปเป็น ตัวแทนของมหาอำนาจ แล้วเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศของตัวเอง
อืม
โดยที่ประชาชนยูเครนเองก็ปล่อยให้เขาปั่นหัวไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมครับ ประชาชนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ทางตะวันออกของประเทศก็ pro รัสเซีย ประชาชนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ทางตะวันตกของประเทศก็ pro อเมริกา pro ยุโรป แล้วก็ผลัดกันชม ในที่สุดมันก็เลยไม่เกิดข้อที่ห้านั่นก็คือ peacefully coexistence
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยูเครนควรจะต้องทำก็คือยึดมั่นในหลักการเหล่านี้ที่มันเป็นหลักการที่ทำให้ประเทศเล็กประเทศน้อย ประเทศขนาดกลางอยู่กันได้ ในขณะเดียวกันก็สร้างอำนาจต่อ ประเทศไทยเราเองก็อยู่ในลักษณะนั้นครับ ประเทศไทยเราเองก็อยู่ในพื้นที่ซึ่ง จีนขยายอิทธิพลลงมา โซเวียตขยายอิทธิพลลงมาในช่วงสงครามเย็น ในขณะเดียวกันอเมริกาเองก็ต้องการปิดล้อม เราเป็นโดมิโนตัวที่สำคัญที่สุดจำได้ไหมครับ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เราเจอสถานะปากเหี่ยวปากกาแบบนี้ โซเวียตผ่านทาง เวียดนามก็ขยายอิทธิพลเข้ามาในลาวเข้ามาในกัมพูชา ประเทศไทยเราเองก็ยืนยันอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะเป็นโดมิโนตัวสุดท้ายก่อนที่จะล้ม แน่นอนนาทีนั้นเองเราอาจจะเลือกที่จะเข้าข้างสหรัฐอเมริกา แล้วเสร็จแล้วเราก็มีบทเรียนไงว่าเพราะเราเลือกเข้าข้างสหรัฐอเมริกา เรายอมตัวกลายเป็นเขาเรียกเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีวันจมใช่ไหม
อืม
ปล่อยให้เขามาสร้างสนามบินอู่ตะเภาแล้วก็ไปย่ำยีบีทาทำร้ายทำลายคนในสปปลาว ในกัมพูชาในเวียดนาม แล้วเราเองกับเพื่อนบ้านก็กลายเป็นคนซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีระหว่างกันเลยถูกต้องไหมครับ จนกระทั่งในที่สุดเรารู้แล้วแหละว่าเฮ้ยถ้าจะเดินสถานการณ์แบบนี้ต่อไป แล้วเราเองเป็นตัวตั้งตัวตีในความร่วมมือที่เรียกว่า ซีอาโต้ คล้ายๆกับนาโต้สมัยนั้นถูกต้องไหม มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปได้หรอก เราเองก็เลยต้องเลิกที่จะเดินหน้าแบบนั้นถูกต้องไหมครับแล้วเลือกที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองแล้วสร้างอำนาจต่อรอง ในที่สุดสิ่งที่เราทำก็คือเรากับอินโดนีเซียมาเลเซีย ฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์สร้างความร่วมมือที่เรียกว่าอาเซียนขึ้นมา
อืม
เห็นไหมครับเรากลับไปยึดหลักการไอ้ five peacefully coexistence ซึ่งอินโดนีเซียเองเขาก็สนับสนุนเรื่องนี้จนเขาเป็นผู้นำในกลุ่ม Non-Aligned Movement เกิดการประชุมบันดุงขึ้นมา
อืม
เราเองสนับสนุนแนวคิดแบบนี้แล้วบอกเฮ้ยงั้นเราเลิกทะเลาะกันดีกว่า เลิกนโยบาย confrontation แล้วสร้างอาเซียนขึ้นมา
อืม
แล้วก็ใช้อาเซียนเป็นเสาหลักในการที่จะสร้างอำนาจต่อรองในท่ามกลางความขัดแย้งแบบนั้นจนในที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สภาวะสงครามเย็นที่ปะทะกันแบบนั้น มันก็หายไป
อืม
นาทีนี้เอง เราก็มาเผชิญสถานการณ์แบบนั้นใหม่ถูกต้องไหมที่จีนขยายอิทธิพลลงมาและอเมริกาต้องการปิดล้อมและสิ่งที่เราทำในปี สองพันสิบเก้า ร่วมกับอินโดนีเซียก็คือในที่สุดเราประกาศจุดยืนอาเซียนใช่ไหม อาเซียน Outlook on the Indo-Pacific แล้วบอกว่าท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราไม่อยากจะคุยในเรื่องความมั่นคงที่มันขัดแย้งกันแต่เราอยากจะสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจเราอยากจะสร้างสถาปัตยกรรมที่เชื่อมโยงเน้นเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนเน้นสถาปัตยกรรมที่ทำให้อาเซียน put อาเซียน on the driver seats อาเซียนเป็นจุดศูนย์กลางเราต้องตกลงกันเองภายในอาเซียนก่อนก่อนที่มหาอำนาจพวกนั้นจะเข้ามาแทรกแซง เรื่องแบบนี้เราทำไงครับในขณะที่ยูเครนเขาไม่มีโอกาสได้ทำเพราะเมื่อเขาไม่มีโอกาสได้ทำเห็นไหมฮะในที่สุดพอเขาไปนั่งอยู่ในที่ทำงานรูปไข่ของ
อืม
โดนัลด์ทรัมป์ มันก็ไม่ได้มีศักดิ์ศรีอะไรเหลือเลย
อืม พัง <laughs> ใช้คำว่าพังแล้วด้วยอวัจนภาษาด้วยภาษาที่ใช้คือ คือถือว่าไม่ผ่านในแง่ของบุคลิกภาพของผู้นำอะนะครับ ในถ้าเราดูอย่างละเอียดแล้วก็เข้าใจทุกเม็ดทุกคำที่เซเลนสกี้พูด จนมาถึงจุดที่ทำให้ทรัมป์หมดความอดทนนะครับเมื่อไปล้ำเส้นนะ ไปไปพูดถึงว่าถ้าสหรัฐไม่เจอบ้างเนี่ยคงไม่เข้าใจหรอกนะครับแค่นี้แหละทรัมป์ หลุดเลยนะครับทีนี้ยังมีโอกาสไหมครับอาจารย์ครับมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วเนี่ยทีนี้อนาคตของยูเครนจะหลุดจากวังวนนี้ได้ไหมครับที่ไม่ว่าใครขึ้นมาก็ตามเนี่ยก็ต้องถูกจูงจมูกไม่โดยฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งฝั่งตะวันตกไม่ก็รัสเซีย
ผมคิดว่าในที่สุด การเปลี่ยนตัวผู้นำก็คงจะเกิดขึ้น
อืม
ใช่ไหมครับจริงๆตัวของเซเลนสกี้เองก็หมดวาระไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่
ครับ
นาทีนี้ว่าเอ่อมันก็คงจะกลับไปอีหลอบเดิมมาแหละนะครับหลายๆคนมองแล้วด้วยซ้ำว่า ผ่านทางสหรัฐผ่านทางการสนับสนุนของอีลอน มัสก์เองเนี่ย ก็คงจะเข้าไปสนับสนุนกลุ่มการเมืองที่ไม่ได้มีวิธีคิดแบบเซเลนสกี้
อืม
ที่สุดผ่านการสนับสนุนแบบนั้นเนี่ยก็คงจะทำให้เขาเองทีมที่ทีมที่ไม่ได้คิดต่อเซเลนสกี้นะก็คงจะชนะการเลือกตั้งแล้วก็มาเป็นผู้นำยูเครน ที่ก็จะเป็นไปตามแบบรูปแบบที่ เป็นรูปแบบเดียวกับที่สหรัฐต้องการ
อืม
เพราะฉะนั้น
ซึ่งก็เป็นซึ่งก็เป็นสหรัฐในสมัยของทรัมป์ที่โปรรัสเซีย
ครับถูกนั้นก็ก็กลับเข้าวังวนเดิมถูกต้องไหมครับเหมือนกับที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่า
อืม
ก็ตั้งแต่เก้าเก้าห้ามาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเมื่อผู้นำเขาไม่ได้รักษาผลประโยชน์ของประเทศอ่ะ ในที่สุดเขาก็ไปโดยที่เขาไม่ได้รักษาผลประโยชน์ของประเทศแต่เวลาที่เขาไปแบบนั้นตอนจบเขาอาจจะมีบ้านเรือนสวยงามอยู่ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางฝั่งของฝรั่งเศส อาจจะมีบ้านเรือนสวยงามอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วเขาก็ใช้ชีวิตบั้นปลายแบบสบายๆถูกต้องไหมครับ
อืมครับ
ในที่สุดคนที่คนที่แล้วแล้วคนที่ไม่ได้อยู่ในสมการเรื่องพวกนี้เลยแล้วก็ถูกปั่นหัวตลอดเวลาแล้วก็คือคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือประชาชนยูเครน
แล้วแต่คือแต่คือจะตาสว่างได้ไหมครับเพราะว่าจนถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเขานั่นแหละเป็นคนที่เลือกคนเหล่านี้เข้ามาไงฮะ
จะ ยิงก็ ถึงบอกไงครับว่าในที่สุดแล้วข้อเขียนของผมผมถึงไม่ได้สนใจเลยว่าในที่สุดแล้วยูเครนจะไปยังไงอเมริกาจะไปยังไง
อืม
แต่ในข้อผมเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแล้วประเทศไทยเราต้องทำยังไง เพื่อที่เราได้ได้ต้องไปมีลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับเราเองต้องช่วยกัน
อืม อาจารย์
ยิ่งยวดใช่ไหมเพื่อไม่ให้ใครมาแทรกแซงปลุกปั่น แล้วทำยังไง
เราได้กลิ่นเราได้กลิ่นใช่ไหมครับว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในบ้านในบ้านเราได้มันมีความพยายามนะครับนี่โชคดีถือว่าโชคดีที่ ยู เอส เอ ไอ ดี เนี่ยถูกอีลอนมัสก์ จัดการไปแล้วเพราะว่าก็ถือว่าเข้ามาป่วนการเมืองไทยระดับหนึ่งเลยไหมครับองค์กรต่างๆเหล่านี้
ตองก็ก็อย่าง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 เวลาที่ผมเขียนในคือเรื่องนี้เราเองก็รู้ว่ามันมีความพยายามแบบนั้นเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่เกิดเหตุการณ์รัสเซียปฏิบัติการทางการทหารแล้วยกเข้าไปถล่มยูเครนเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสองอ่ะผมก็เขียนบทความมาสองชิ้นชิ้นหนึ่งก็บอกว่าโอ้ให้ระวังนะ ในเรื่องของไอ้ hybrid warfare แบบนี้จากยูเครนมันจะมีสู่อาเซียนและในพื้นที่ที่จากยูเครนมาสู่อาเซียนเนี่ยพื้นที่ที่เราบอกให้เฝ้าระวังณวันนั้นเมื่อสามปีที่แล้วในบทความผมผมพูดถึงเมียนมา
อืม
วันนี้เราก็เห็นนะว่าเมียนมามันอยู่ในสถานะแบบไหนถูกต้องไหมครับกับอีกบทความหนึ่งผมก็ไปพูดถึงจากยูเครนเนี่ยพื้นที่ที่เราคงจะต้องระวังก็คือปัตตานี
อืม
แน่นอนในกรณีของปัตตานีเนี่ยเราก็เห็นเรื่องของขบวนการที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากต่างประเทศเพื่อที่จะเอาเข้ามาแล้วก็มาใช้ข้ออ้างในเรื่องของสิทธิมนุษยชน มาใช้เรื่องของสื่อมาใช้เรื่องของอะไรในการที่จะแทรกแซงกิจการไทย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมคิดว่าเราเองคงจะต้องรู้เท่าทันใช่ไหมครับแล้วก็พยายามอย่างยิ่งในการที่จะ ที่จะช่วยกันดูนะครับอย่าให้ใครมาแทรกแซงปลุกปั่น ทำยังไงเราถึงจะเฝ้าระวังเพื่อที่จะดูว่าเอ้ยผู้นำของเรารักษาผลประโยชน์ของชาติอย่าให้เกิดผลประโยชน์ที่มันขัดแย้งระหว่างผลประโยชน์ของชาติกับผลประโยชน์ส่วนตัวผลประโยชน์ของครอบครัวผลประโยชน์ทางธุรกิจ เราเราเองเห็นนะอย่างอย่างกรณี
อืม
ล่าล่าเนี่ยที่เราเห็นก็อย่างเช่นเรื่องอุยกูร์อย่างเงี้ยอุยเกอร์อย่างเงี้ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นด้วยตอนนี้ก็เริ่มเห็นมากขึ้นว่าเอ๊ะ มันก็มีเอกสารจำนวนหนึ่งเลยนะที่ยืนยันได้ว่าเอกสารบางอันที่เขาโชว์โชว์กันเนี่ย ที่บอกว่าโอ๊ยเป็นลายมือจากคนที่อยู่ใน การควบคุมตัวเนี่ย ทางการก็ยืนยันว่า คนอยู่ในการควบคุมตัวไม่เคยเขียนเอกสารพวกนี้ออกมา
อืม
ตราประทับไม่ใช่ตราประทับที่เป็นตราประทับที่ทางการของเรารับรอง
อืม
เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้มันก็ทำให้เราเห็นว่ามันก็มีขบวนการหลายๆขบวนการในการที่จะ สร้างข้อมูลต่างๆขึ้นมาทั้งๆที่ในความเป็นจริงต้องอย่าลืมนะครับว่า อย่างกรณีอุยกูร์เนี่ยทั้งหมด เป็นเรื่องของการเข้าเมืองผิดกฎหมาย
อืม
เพียงแต่ว่า สถานการณ์มันถูกลากยาวมาสิบปีสิบเอ็ดปีจากแค่ขบวนการเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยก็เป็นเพราะว่าองค์การระหว่างประเทศบางองค์การเขาไม่อยากให้เกิดการส่งตัวเกิดขึ้น ลองลองนึกภาพลองนึกภาพว่า ถ้าไม่ใช่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วเป็นกรณีอย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่าง เกาหลีใต้ เรามีผีน้อยจำนวนมากเลยที่หนีเข้าเมืองไปในเกาหลีใต้ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เวลาทางเกาหลีใต้จับผีน้อยได้ทางการเกาหลีใต้ส่งกลับที่ไหนครับ
อ่ะก็ต้องส่งกลับมาเมืองไทยไหมฮะ
อ่ะก็ใช่ไงแล้วถามว่าแล้วถามว่าคนที่เขาเป็นผีน้อยเนี่ยเขาอยากกลับมาเมืองไทยไหมครับ ถ้าเขาไม่ถ้าเขาอยากอยู่เมืองไทยเขาก็ไม่ไปเป็นผีน้อยตั้งแต่แรกถูกต้องไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเขาเขาก็คงบอกว่าเขาอยากไปประเทศที่สาม
อืม
แล้วทำไมเกาหลีใต้ไม่เห็นส่งไปประเทศที่สามอ่ะ
อืม
ทำไมเกาหลีใต้ส่งกลับมาประเทศไทย
อืม
ใช่ไหมครับแล้วในขณะเดียวกันถามว่าสำหรับทางการจีนเองเนี่ย มันมีหลักฐานที่ยืนยันได้ไหมว่ามันมีจริงไอ้เรื่อง concentration camp ไอ้เรื่องการ
อืม
การทำหมันหมู <laughs> ไอ้เรื่องการอะไรที่มันโหดร้ายแบบนั้น
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ genocide อืม
แน่นอนถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริงคนที่จะโวยวายคนแรกเนี่ยไม่ต้องรอสหรัฐอเมริกาหรอกครับ คนที่อยู่ในโลกมุสลิมด้วยกันเองอ่ะ
อืม
เขาออกมาประณามจีนก่อนแล้วถูกต้องไหมครับ
อืม
แต่เราเคยเห็นอิหร่านทำแบบนั้นไหมเราเคยเห็นซาอุดิอาระเบียทำแบบนั้นไหมเราเคยเห็น
อืม
โอ ไอ ซี ทำแบบนั้นไหมหรือแม้แต่หน่วยงานของสหประชาชาติอย่างเช่น ยู เอ็น เอช ซี อาร์
อืม
เคยได้มีเอกสารที่ยืนยันได้สักครั้งหนึ่งไหมว่ามันมีเหตุการณ์แบบนั้นจริง
อืม
ถ้านั่งเทคโนโลยีในการสอดแนม <laughs> เทคโนโลยีในการอะไรพวกนี้
ครับ
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบจริงเนี่ย มันคง
แต่มัน
คุณคิดว่าอเมริกา ไหมฮะเขาไม่เขาเขาไม่เอาเอกสารพวกนั้น
แต่มัน แต่มันแต่ แต่มันน่าเป็นห่วงที่มีนักการเมืองที่เป็นเครื่องมือของตะวันตกแล้วก็มีสื่อที่พร้อมที่จะรับข้อมูล
คน
เหล่านั้นมาบิดเบือนต่อแล้วในยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมันคุมยากไงฮะอาจารย์
ผมถึงบอกไงว่านาทีนี้เนี่ยเราประเทศไทยเราคงต้องต้องการหกเสาหลักที่ทำงานสอดประสานกันจริงๆเรื่องนี้ก็เคยคุยกับคุณวีในรายการของเราไปแล้วแหละว่าเราต้องการอะไรบ้างอาจจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหกเสาหลักที่เราต้องการให้เขาทำงานร่วมกันได้หนึ่งก็คือเราต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์มีความรู้ความสามารถ ไม่สับสนในเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ของประเทศกับผลประโยชน์ของครอบครัวหรือผลประโยชน์ของธุรกิจครอบครัว อันนั้นระดับที่หนึ่ง ระดับที่สองเราคงต้องการผู้ตัดสินทางนโยบายในระดับสูงใช่ไหมที่มีความรู้ความสามารถมีความซื่อสัตย์อันนี้สำคัญนะครับความกล้าหาญเนี่ยผมเห็นว่ามีเยอะ แต่ว่าความซื่อสัตย์มีอยู่หรือเปล่าซื่อสัตย์กล้าหาญกล้าตัดสินใจและที่สำคัญต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองเอาออกมาด้วย ใช่ไหมครับ อันนี้ระดับที่สอง ระดับที่สามเราต้องการเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ซื่อสัตย์ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลธรรมาภิบาลสูงนะครับ อย่างที่สี่ก็คือเราต้องการนักวิชาการที่
อืม
ทำงานหนักแบบสหสาขาวิชา เพราะว่าณปัจจุบันเศรษฐศาสตร์อย่างเดียวมันไม่พอ รัฐศาสตร์อย่างเดียวไม่พอ วิศวะอย่างเดียวไม่พอ มันคงต้องสหสาขาวิชา รวมกันให้รู้ลึกรู้กว้างรู้จริง ที่สำคัญคือกล้าเปลืองตัวที่จะออกมาชี้นำสังคมอ่ะ เพราะว่าเวลาคุณ เอาเรื่องนี้ออกมาพูดเนี่ย แน่นอนมันก็จะถูกโจมตี มันก็จะถูกด่าทอ แต่ถ้าเกิดเรามั่นใจในสิ่งที่เราพูด
อืม
งานวิจัยที่เราทำงานที่เราศึกษาเราก็ต้องเดินหน้านะครับ ระดับที่ห้าแล้วต้องการภาคเอกชน ซึ่งแน่นอนเขาต้องรักษาผลประโยชน์ทางธุรกิจของเขา
อืม
กับภาคประชาสังคมที่รักษาผลประโยชน์ของประชาชน มันถึงจะ balance กัน พวกเราเนี้ยส่วนร่วมแล้วสนับสนุนข้อมูลในการตัดสินใจ แล้วก็แน่นอนอย่างที่หกก็คือเราต้องการสื่อมวลชนที่เข้มแข็งกล้าหาญที่จะตรวจสอบ แล้วก็นำเสนอข้อมูลอย่างถูกต้อง ไม่ได้ถูกบิดเบือนแทรกแซง ซึ่ง ข้อที่หกเนี่ยผมเห็นแล้วว่าอย่างอย่าง MCOT ของเราอย่างคุณวีเราทำหน้าที่พวกนี้อย่างเต็มที่ถูกต้องไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นว่ามันก็จะมีสื่อบางสื่อซึ่งโอ้โหประเทศบางประเทศทำอะไรก็ไม่เคยผิดเลย
อืม
ในขณะที่ประเทศบางประเทศทำอะไรก็ผิดอย่างเดียว
อืม
ซึ่งมัน assume ทั้งสองฝ่ายนะ สื่อบางสื่อเนี่ยนักอีเวนต์นักวิชาการบางคนก็เช่นเดียวกัน เราก็จะเห็นแล้วว่าโอ้โหโลกตะวันตกทำอะไรก็ถูกตลอด จีนทำอะไรก็ผิดตลอด แล้วก็มีนักวิชาการและมีสื่ออีกบางพวกจีนทำอะไรก็ถูกตลอด โลกตะวันตกทำอะไรก็ผิดตลอดด้วย ซึ่งไอ้อย่างเงี้ย bias ทั้งสองแบบแบบนี้ไม่ว่า bias เพราะรักหรือ bias เพราะเกลียดเนี่ยน่ากลัวด้วยกันทั้งคู่
ครับ ครับ เอาละครับคงได้คุยกันอีกยาวนะครับแต่วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับหมดเวลาของรายการข่าวเด่นประเด็นร้อน Econ Plus ครับรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามผมวารินทร์สัจเดลเราสองคนและทีมงานลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ